โอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ คลิปนี้มาเล่นกับ FC อีกแล้วนะครับผม คืนนี้นะฮะ คืนนี้มีบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งก็คือ ลิเวอร์พูล vs Chelsea นะฮะ มาจับคู่กันเลยนะครับผม FC เนี่ยจะเล่นของลิเวอร์พูลนะ ส่วนผมเนี่ยจะเล่นเชลซีนะฮะ จะประเดิมลูกากูซะหน่อย <laughs> น่าจะจัดลูกากูซะหน่อย ชีวิตจริงยิงไปแล้ว ในเกมดูซินะครับเป็นแค่การจำลองแมตช์นะฮะเป็นแค่การจำลองแมตช์ผลการแข่งขันก็มันก็มีแพ้มีชนะอยู่แล้วในเกมอะนะครับผม แต่ชีวิตจริงนะครับผมแมตช์จริงคืนนี้ก็ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะ 5 ทุ่มครึ่งเชลซีกับลิเวอร์พูลนะฮะโอเค ก็ประมาณนี้ชุดนี้เลยโอ้โหไม่ฟิตกันเยอะเหมือนกันนะเชลซีกองเต้กองกลางไม่ฟิต มีโควาซิตก็ไม่ฟิตว่ะซีเยสว่ะ ซีเยสมันไม่ได้เด ซีเยส82 80 82 80โอ้โหอย่างนี้ดีกว่า นะ น่าจะได้แล้ว ว่ามันก็ ไม่ได้มีให้เล่นเยอะนะฮะ ตรงข้ามก็จัดเต็มนะครับผมตำนานไอคอนมาเต็มนะมาลุยนะครับผมสำหรับ ฟูลทีมลิเวอร์พูล vs ฟูลทีมเชลซีคืนนี้เจอกัน 5 ทุ่มครึ่งนะโอเคอันนี้เป็นการจำลองแมตช์ มาหมุนก่อนรอก่อนโอเค นะฮะเป็นทีมที่ไม่มีลิขสิทธิ์ทั้ง
So, perfect blue skies, almost no wind, beautiful sunshine.
คู่นะ แล้วก็โรนัลโดแล้วตอนนี้ก็ไปอยู่แมนยูซะ แล้วนะครับผมก็
These are indeed conditions for the beautiful game.
ดีใจ เหมือนกันนะ
The backdrop here, picturesque, idyllic,
ดีใจนะ ผมดีใจกว่าได้ไปแมนซิตี้นะ จริง
no doubt one of the best days of the footballing calendar, and it has
ถ้าโดนไปแมน ซิตี้เนี่ยมันรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่เหรอ วะ มันไม่น่าไปแมนซิตี้อะไรอย่างเงี้ยแต่พอ
added to a really jovial, happy mood in the stands,
ได้ข่าวว่าไปแมนยูโอ้โห รู้สึกว่าแบบ
helping to raise the level of sound by
เจ๋วเลยอะ นะฮะเจ๋วเลยอะ
more than a few decibels.
มา
Shirt sleeve order, very much the dress code.
อาพริกโกยต้า มาที่เตียโก้เอาเสียให้ตอเรสลูกนี้ อย่าบอกนะว่าดาหุ่น
This place simply a monument to the game.
โอเว่นนะครับ ผม จะเต็มทุก ดอกจริงๆ
So much prestige, so much pride,
ปั๊มมาได้โรดิเกอร์ สวยดักสวยดักเสียต้องเคลียร์ก่อนต้องเคลียร์ก่อนพูลิ
so much
สิกมา
whenever football is played here.
ฮาเวตไปนู่นลูกากูมาถึงซีเยส
If you did just miss it, we are up and running already.
โหไปยังไงวะเนี่ย มาให้ฮาเวต แทงมายังไม่หลุดอลองโซ่ฮะ มามินามิโนะ โอเว่นตอเรสคู่นี้
Fernando Torres.
สุดโหดเอาดักได้สวยนะ
Now it's Gerrard.
ข้างหน้ามีลูกากู
Azpilicueta simply had to make that count, and he did it with some authority too.
ฝาก เวเนอร์ แทงมาให้ลูกากูเข้าซ้ายยิงคมๆโอ้โห
Wonderful. Lukaku!
เลือดกอก ออกไปนิดเดียว
Oh, that was nice, but not quite the end product required.
นะ นิดเดียวเท่านั้นเข้าซ้ายพอดีสำหรับ
Didn't quite come off on this occasion, but it
ลูกากูนะ ฮะ เริ่มเดือดเริ่มเดือดนะระหว่างเชลซีแล้วก็ ลิเวอร์พูลมา อาริซอนนะ มาอย่างนี้ประมาทประมาท นะฮะมา เชมเบอร์เลนตัวกูดักสวยก็ไม่ได้ขึ้นสูงมากนะ
Oxlade-Chamberlain. For a moment you felt that was going somewhere, but they'll have to go again.
เนี่ยฝากให้ ฮาเวต มาเวเนอร์ ดึงก่อน ลูกูวิ่งแล้วไทยไปเลยหลุดเตะ
Now it's Lukaku.
เพิ่งยิงล็อกดึง ลองปั่น
Big chance!
โอ้โหเรียบร้อยเลยลูกนี้ นะสำหรับลูกากูอ่ะ
Truly wonderful strike, decorated with dip and curl.
ก็ได้กดยิง ไปแล้วแต่มุมมันไม่ได้ก็เลยล็อกก่อน นะมุมเข้าขวาปั่นด้วยเท้าขวานะ
Ball flight may be unpredictable, but the predictable part was the technique.
อุ้ยสวยเหมือนกันนะ เนี่ยปั่นสวยปั่นสวยลูกากูลูกนี้
It screamed goal all the way.
1-0 นะมา 1-0 แล้วเอาลองสู้ฮะ
Deadlock broken, it's 1-0.
มาที่ มา
Look, he's the one everyone expects to put the ball in the net.
ติฟ
That's what he's paid to do.
โรเบร์ตสัน มาที่เจอราร์ดฮะ เจอราร์ดมาโรเบร์ตสัน คู่นี้ตรงกลางมีอลองโซ่ฮะ
Xabi Alonso.
ยิงเลยเหรอ แม่ทำทรงเหมือนยิง ออกเลยครับผม <laughs> อยู่ดีออกเฉยนะฮะ แม่ โอ้ยโดนดักโดนดักต้องใจเย็นๆนะ มานี่เอาฮาเวตได้บอล
Conte. Hardly anything between the sides,
มาให้ลูกากู
and it's 1-0.
ฝาก เวเนอร์ไทยมาลูกากูยิงด้วยซ้ายเหมือนเดิมโอ้โหมีปัด
Lukaku. It's Lukaku!
มีปัดไม่ปัดเข้านะ ไม่ ปัดมีเข้านะ
Oh, what a wonderful stop!
นะมา
Lukaku sparked a tremendous stop there, and I think it's fair to add, he just wasn't expecting it.
พูลิสิกโอ้โหเพิ่งเจอ นะ มาคอสลองโซ มาให้พูลิสิกได้ไหม ไม่ได้ฮะจะโดนสวนกลับหรือเปล่าโอเว่นเล่นท่าไป ยังไง มินามิโนะ โอเว่นทีฮะฝั่งโน้น
Owen.
เปิดเข้ากลางมาตอเรสคนเดียว
And here's Torres.
ตอเรสส่งมายังติดฮะ มีซีเยส
Ball's loose, who's getting there?
แต่บอลอยู่เอา โอเว่นยิงโอ้โหนี่นะบอกเลยว่ากองหลังพลาดลูกนี้จะเคลียร์ก็ไม่เคลียร์เอาดูดิ โอเคโอเคโอเคโอ้โหเกือบตายนะฮะ เคลียร์กันไม่ขาดนะฮะลูกากูฮะฝั่งนี้มีซีเยสมา ลูกากูวิ่งแล้วรอก่อนนิดนึง
Ziyech.
ตัน มันไปวิ่งลาย
Robertson
เดียวกันอะลูกากูกับเวเนอร์
to win it back.
นะก็ส่งบอลลำบากเลยทีนี้ โรเบร์ตสันฮะ มาที่โอเว่นเหมือน เดิม
Robertson goes looking.
คู่หูโอเว่นตอเรส ตอเรสฝั่งนี้
Fernando Torres.
ปัดโอเว่นอ้าวติดกองเต้ฮะ
Kante does well there, alert.
มา สวนกลับอีกแล้วเปิดเกมไล่กันมันนะ เปิดเกมไล่กันมันเลยเนี่ย
Werner.
ต่างคนต่างเปิด พูลิสิกเข้าในเข้าใน
Pulisic.
ปัดมาลูกากูเข้าซ้ายเหมือนเดิมลูกนี้ยิงโอ้โหเต็มเสา นะโอ้โห เริ่มเดือดนะครับผมเดือดที่เสาเลยแหละ โอเคผมจบเกมครึ่งแรกนะเป็นลูกากูยิงไป1เม็ดโอกาสลูกากูเยอะมากนะครับผมแต่ไปเล่นเสาเมื่อกี้ น่าเสียดายเหมือนกันนะโอเคก็สูสีเกมก็เปิดไล่กันค่อนข้างมันนะแต่เป็นฝั่งลูกากูว่ะเชลซีว่ะที่คมกว่าโอกาสยิงเยอะกว่านะโอเคไปต่อเกมครึ่งหลังกันนะครับผมสำหรับฟูลทีมเชลซี vs ฟูลทีมลิเวอร์พูลแต่คืนนี้เป็นบ้านของลิเวอร์พูลนะโอเค ไปลุย โอเคครับผมมาเกมครึ่งหลังแล้วนะฮะในคู่นี้ตอเรสเหมือนเดิม นะฮะเจอราร์ดตอเรส
Is back underway.
ฟันได้ฮะ มาติฟ
Nil may be good enough, so they may err on the side of caution,
มาดิ มาดิ อาโนฮะยังยึกยักยึกยัก อยู่
get more players behind the ball instead of running beyond it.
นะ เจราร์ดตรงกลาง อย่ากองหลังอย่า ไล่
Really try to spoil it.
สวยเตียโก้ยังไม่เสียตำแหน่งฮะ มาที่ซีเอส ฝากฮาเวตไปซีเอสขึ้นหน้าไปเลยลูกากูถึงก่อนด้วยสวยๆมาถึงอลองโซ
Marcos Alonso.
มาให้พูลิสิก มาอลองโซ
Pulisic.
แทงลูกนี้สวยงามฮะโอ้โหติดอาโนยังดักไว้ได้
Marcos Alonso. Marcos Alonso
เอาเล็กเชมเบเลน
needed to come up with a better ball.
เปิดมาข้างหน้ายังติดอยู่นะครับผม
Encouraged the pass with an intelligent run, but the pass just lacked pace.
หน้าเกมรับยังเหนียว แน่น ยังไงแต่ก็แน่นทั้งคู่นะเอาจริงๆก็เจาะยากเหมือนกัน นะ โรเบร์ตสันฮะ ปาดมาที่มินามิโนะ ตอเรส มินามิโนะมันกลับมาแล้วเหรอ
He's got through.
ลิเวอร์พูลอ่ะน่าจะยังไม่ใช่เหรอ
Fernando Torres.
มา เอายังไงเอา นึกว่าได้ นะโรเบร์ตสัน โล่งๆจะเปิดไหมไม่เปิดมาเล่นตรงกลาง ติดกองเต้ มินามิโนะยกมาอย่างนี้ ลูดิเกอร์มาลูกูได้บอลนะ
That's what has to be done now, no question about it.
ฝาก เวเนอร์ฝั่งนี้ ไทยมา เลยมีพูลิสิกรออยู่ไปแล้
There's not too much subtlety or sophistication about this.
ว
It really is a question of needs must.
พูลิสิก ไม่น่าทัน
Just has to be done.
จะปัดไปไม่น่าได้ โอ้โหลูกนี้เสียเหลี่ยม เสียเหลี่ยม
Very well to intervene.
นะฮะตอเรสแทงไปโอเว่นไป แล้ว
Now it's Owen.
ต้องดักก่อนเบียดสวยงามลูกนี้นะฮะ
Good determined running there, but not back by the defence.
เกือบ เสีย เหมือนกัน นะฮะ มาโอ้โหส่งกลับมาก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่า
Well, he was thinking about headlines, I'm sure, but he ought to focus more
ไหร่นะ จริง ตอเรส นะ
on breaking lines.
ตอเรสคนเดียวแทงทะลุช่องมายิงโอ้โหโจต้าโอ้โหลูกนี้เสียวภาพเลย
It's off target and by quite a way.
แต่ยิงหลุดกรอบ ออกไปนะครับผม
Okay, it's come to nothing, but it's a warning of further threat on the break.
นะโอ้โห เปิดเกม แรกกันมันนะ นะเปิดเกมแรกกันมันเลย มาคอสอลองโซ ต้องขึ้นว่ะต้องขึ้นว่ะ ขึ้นไปเลยฮะ ปาดกันมาพูลิสิกมาให้อลองโซอีกที
Pulisic.
มาให้พูลิสิกครั้ง
It's Marcos Alonso.
เวเดอร์ก็ยัง ไม่ถึง
It's been intercepted, and that will come to nothing.
นะ เกมครึ่งหลังเนี่ยค่อนข้างเงียบแล้ว โอกาสไม่ได้เยอะมาก นะ โอกาสแต่ละคนไม่ค่อยจะเยอะมาลูกากู
Sorry. And here's Lukaku.
วนเข้าซ้ายลองปั่น
It's Lukaku!
มีปัด แล้วลูกกูปั่นดีเหมือนกันนะ มีปัด
There's a real appetite from them to finally put this game to bed, but
เบียด เพื่อ ได้โอ้โห เปลี่ยนฝั่งเลยว่ะ ข้ามฝั่งนู้นเลยว่ะ
will they?
ดักรอเลย นี่ นะ ยังไม่ได้ ตอเรสเหมือนเดิมฮะ
Torres.
เลี้ยงขึ้นหน้ามาเ ทมาโจต้า
He's left his man.
ลงคนเดียวเอาไม่ยิง นึกว่าจะยิงตอนแรกนะฮะเคลียร์ไปก่อน
Fernando Torres.
โอ้โห เชเบเลนยิงไหมก็ยังไม่ยิงครับผมโคตรใจเย็นเลย <laughs> โคตรใจเย็นนะน่าจะเปิดลูกนี้
Robertson into some space.
นะโคตรใจเย็นก็ยังว่ายิงเยอะเหมือนกันนะลิเวอร์พูลอ่ะ แต่ไม่ยิงนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะ น่าจะลองยิงสักหน่อยน่ายิงไกลอะไรเงี้ย นะเคลียร์ไปก่อนอุ้ยลูกเปิดมุมน่า
Thiago Silva tries to clear.
กลัว ของเต้มงกลับไป ถึงไหม ยังไม่ได้เป็นของลิเวอร์พูลเหมือนเดิมฮะโดนบุกหนักเหลือเกิน โรเบร์ตสัน เปิดเคลียร์ไอ้หนุ่มโอ้โหเล่นท่ายากซะแล้ว
Running out Have to get the ball in the penalty box and really long punt then
เกือบโดนนะฮะ โหโคตร มัน เกมนี้
they've got to get themselves a chance.
นะ ลิเวอร์พูลไม่บุกหนักมากอะ 1-0 คือไม่ห่างอะสกอร์นี้ โหดูส่งบอลดีแต่ละคนเริ่มจ่ายบอลพลาดกันเยอะครับผมเชลซีฮะ
And here's Owen.
ต่อเรสจังหวะสุดท้าย ต้องเคลียร์ให้ได้ลูกนี้ กังเต้ เตะทิ้งอย่างเดียวนะครับผม
Managed to get it away.
โอเคผมเป็นฝั่งเชลซีชนะไป 1-0 นะแบบเกมที่
So that's it.
ตึงมาก
It is all over.
ครึ่งหลังมาลิเวอร์พูลเล่นได้ดีมากอะ
Terrific contest. It really might have tipped either way.
นะแต่เอาชัวร์ไปหน่อย
The margins were tiny.
บางจังหวะยิงได้แต่
Just a goal in it
ก็ไม่ยิงนะครับผมเอาชัวร์ไปหน่อยก็เลยแบบ
was enough. Would you summarise what we've seen today then, Jim?
ลูกากู อะ เกมนี้แต่ลูกากูเด่นในช่วงเกมครึ่ง
There's a lot more to read into this game than just the scoreline.
แรกนะผม ครึ่งหลังโดนบุกหนักมากอะเปิดเกมไล่กันแบบคือตั้งเกมไม่ได้เลยครึ่งหลัง อะโดนบุกหนักแบบตั้งตัว
Remains for me to thank Jim Beglin for joining us and to wish you a very good day.
ไม่ทัน ในเป็นลูกแรกของลูกากู นะฮะ ยึกยักยึกยักอยู่อ๋อลูกนี้เป็นลูกติดเซฟอ๋อลูกยิงออกลูกนี้นะฮะ นี่ลูกนี้ยิงเข้าแต่ยิงอยู่แล้วหลอกหนึ่งทีแล้วก็เข้าเท้าขวาแล้วก็ลองปั่นเข้าสวยงามมาก นะฮะลูกนี้ ปั่นด้วยเท้าขวาจริงๆจะยิงแต่มุมนี้เลยนะ แต่เหลี่ยมมันไม่ค่อยดี นะก็เลยดึงกันมาก่อนแล้วก็ ปั่นโอ้โหโค้งเหมือนกันนะลูกากูนะโอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมสำหรับการจำลองแมตช์ฟูลทีมลิเวอร์พูล vs ฟูลทีมเชลซีนะแมตช์จริงจะเป็นคืนนี้ 5 ทุ่มครึ่งนะฮะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.